สวัสดีค่ะ ต้นนี้นะคะจะบอกว่าสวยงดงามมากๆเลยด้านบนนะคะสะพรึงมากๆเลย มองยังไงให้เป็นศิลปะ ต้นนี้นะคะคือต้นหว้าแม่น้ำโขงนะคะ ที่จะหาได้นะคะ จากที่อ่านประวัติมาแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะมีประวัติเดิมว่าจะอยู่ริมแม่น้ำโขงจะเป็นต้นคู่สองต้นนะคะ ผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ โบราณเชื่อว่าถ้าใครมีต้นหว้านี้นะคะอยู่ในบ้าน จะทำให้เกิดความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีความมั่งคั่งนะคะ ต้นนี้ความหมายดีๆ มากๆเลย และนิยมนะคะนำไปปลูกเป็นไม้มงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่ารีสอร์ทนะคะ ต้นนี้มีเพียงหนึ่งเดียว ต้นเดียวแบบเดียวไม่เหมือนใคร ต้นไม้นะคะ ข้อดีของเขาคือ แบบเดียวที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบและไม่มีใครเหมือนได้นะคะ จะไม่เหมือนรถยนต์หรือว่าเหมือนบ้านนะคะ ที่จะสามารถออกมาเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน จะบอกว่าโดยรวมของต้นนี้นะคะ ใหญ่มากๆ แต่ราคาสุดประทับใจสุดๆเลย เพราะว่าราคาของต้นนี้ถูกมากๆเลย กว่าจะโตได้ขนาดนี้ระยะเวลานะคะ การปลูกไม่ต่ำกว่า 70 ปีเลยทีเดียวค่ะ และการที่เราขุดล้อมกว่าจะขนย้ายมาได้นะคะ ต้องใช้ความปราณีตพิถีพิถันในการขุดล้อมอย่างมากค่ะ ต้นนี้เปิดราคามาที่ 95,000 บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญต้นนี้นะคะยังมีผลที่สามารถรับประทานได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าหากต้นนี้นะคะ ยังใหญ่ไปสำหรับคนทั่วๆไปที่ยังไม่อยากได้ คุณเฟิร์นมันใหญ่ไปหรือเปล่า เราก็มีระดับที่เล็กลงมานะคะ ให้ชมกันอีกด้วยกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นต้นหว้าแม่น้ำโขงนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะที่เป็นราคาเบาๆสบายกระเป๋านะคะ แต่คุณภาพความโดดเด่นนะคะ ไม่ลดลงไปเลยค่ะ ลักษณะพิเศษของต้นนี้นะคะ ด้านตรงกลางของเขานะคะ จะมีรูนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง ไม่ได้สร้างขึ้นจากมือเรานะคะ ขนาดรอบลำต้นของต้นนี้นะคะ อยู่ที่ 30 นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะลำต้นของเขานะคะไม่สูงมากเหมาะนะคะสำหรับที่จะไปไว้ที่คาเฟ่หรือตั้งตามบ้านนะคะ ที่ไว้เป็นร่มเงานะคะ ต้นนี้นะคะมีอายุมากกว่า 30 ปีนะคะ และทางด้านบนของเขานะคะ กิ่งก้านเห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ ลักษณะพิเศษเลยจะเป็นเหมือนง่ามหนังกระติกค่ะ และมีความโค้งเหมือนปีกนกนะคะ ออกทางด้านข้างอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต้นนี้เปิดราคามาเพียงแค่ 59,000 บาทนะคะ รหัสต้นของเขาคือรหัส J7 ค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยากได้ต้นที่มินิมอลนะคะ เล็กลงมามากกว่านี้ ก็ยังมีให้เลือกชมอีกเช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะของหว้าแม่น้ำโขงเลยค่ะ ต้นนี้นะคะลักษณะพิเศษของเขานะคะ ด้านบนนะคะมาพร้อมกับแง่ง ซึ่งเวลาไปไว้ตามคาเฟ่เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เหมาะมากๆเลยเห็นไหมคะ รูปทรงนะคะ หรือว่าด้านบนพุ่มไม้ของเขานะคะ สอดรับกันมากๆเลย คือมีความเป็นเสน่ห์ในตัวของตัวเองค่ะ ลักษณะต้นนี้นะคะ รอบต้นของเขาค่ะ มาด้วยรอบต้น 25 นิ้วนะคะ เปิดราคามาเพียงแค่ 49,000 บาทแค่นั้นเองค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งต้นค่ะ หากใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ต้องการใช้ต้นเล็กๆนะคะ ก็ยังมีให้ชมอีกเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงต้นที่ 4 นะคะ น้องเล็กสุดของเรานะคะสำหรับหว้าแม่น้ำโขงนะคะ ต้นนี้นะคะขนาดรอบต้นนะคะ มีขนาด 18 นิ้วค่ะ ส่วนทรงองค์เอวของเขานะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะจุดเด่นจะอยู่ตรงกลางค่ะ จะเป็นโพรงนะคะ โพรงทะลุถึงทางด้านหลังเลย มีความอาร์ต มีความคลาสสิกมากๆเลยนะคะ และไม้ประเภทนี้นะคะ เป็นไม้ที่ปลูกและติดง่ายมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะสำหรับต้นนี้รหัสต้นนะคะ คือ J60 นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรืออยากทราบราคานะคะ สามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับต้นหว้าแม่น้ำโขงนะคะ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นนะคะ ที่นำมาให้ชมกันนะคะ ถ้าใครต้องการแบบไหนนะคะ บ้านเล็กบ้านใหญ่หรือว่าต้องการไปปลูกตามคาเฟ่นะคะ สามารถ inbox สอบถามข้อมูลมาได้ เรามีรองรับทุกแบบนะคะ และแถมยังมีบริการจัดส่งและปลูกให้ทั่วประเทศด้วยค่ะ